จริงๆตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ถนนธรรมดาทั่วไปนี่แหละแล้วทีเนี้ยคนก็มาทิ้งนึกว่าทิ้งได้ก็ทิ้งทิ้งก็เหมือนกับสะสมส่วนมากจะเป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาทิ้งกันปัญหามันก็อย่างเงี้ยเบื้องต้นก็มีการนำป้ายมาติดว่าห้ามทิ้งขยะแต่มันก็ไม่ได้แก้ปัญหาคนมันจะทิ้งครับแล้วเดี๋ยววิธีจะเอาออกหรือไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวต้องประสานงานหน่วยงานราชการอีกทีหนึ่งเพราะว่าทางชุมชนก็เอาออกแล้วต้องไปที่ไว้ให้เขาอีกไม่รู้จะไปไว้ไหนอีก ก็หลักๆกันนะชุมชนเนี่ยมันเป็นชุมชนมุสลิมก็จะมีเรื่องสุนัขจรจัดนั่นแหละไม่ใช่สุนัขเลี้ยงมามาอยู่ก็คือกลางวันอ่ะไม่เห็นหรอกจะมากลางคืนคือคนเข้าบ้านแล้วมาคุ้ยขยะมาลื้อนั่นมาลื้อนี่ตามร้านอาหารที่เขาทำก็คืออยากจะแก้เลยหาที่เพิ่มหรืออะไรสักอย่างที่ว่ามันทำได้นะดีกว่าให้คนในพื้นที่อ่ะทำร้ายหมาบางคนไม่ชอบอาจจะวางยาหรืออะไรเงี้ยอ้าวผิดกฎหมายไปอีกความเดือดร้อนมันก็อยู่ตรงเนี้ยไม่หายก็คืออยากจะหาที่เลยดีกว่าแล้วก็ไปไว้ตรงนั้นตรงที่มีคนดูแลเลยดีกว่าสองก็คือเรื่องขยะนี่แหละขยะที่มันล้นเพราะว่าในชุมชนเนี่ยส่วนมากจะเป็นร้านค้าร้านอาหารเยอะเขาต้องทำกับข้าวทุกวันบางทีรถขยะอาทิตย์นึงมาทีนึงคือมันมันช้าเกินไปแล้วยิ่งสุนัขเยอะเงี้ยหรือกระจุยกระจายก็คนในชุมชนก็ต้องมาเก็บอีกก็คือเดือดร้อนสองวันสามวันครั้งเพื่อที่จะมาเก็บได้ไม่ใช่ว่าเออคนไม่พอปล่อยไปอย่างนั้นคือต้องแก้ปัญหาว่าอ่าถ้าขยะมันเยอะก็ต้องมามาแล้วขยะไม่เยอะโอเคเลื่อนออกไปเป็นสี่วันอะไรเงี้ยเรื่องที่สามอาจจะเป็นเรื่องไฟส่องสว่างกันแล้วกันครับเพราะว่าปัญหาหลักๆก็คือชุมชนเนี่ยแจ้งบ่อยมากเรื่องไฟดับบางทีเปลี่ยนหลอดไฟสองวันหลอดไฟดับมันอาจจะเป็นที่ตัวอื่นระบบอื่นอะไรหรือเปล่าคืออยากให้แก้ทั้งเซตเลยดีกว่ามันจะได้จบปัญหาระยะยาวไม่เอาแบบแก้หน้าคือแก้ไปเลยตลอดอะไรเงี้ย ในในความรู้สึกส่วนตัวท่านทำงานดีครับท่านเป็นคนตรง ผมว่าคนน่าจะชอบเยอะนะเพราะว่าคนตรงนี้หมายถึงว่าพูดจริงทำจริงอะไรเงี้ยจริงๆผมยังไม่ได้สัมผัสหรอกแต่ดูจากผลงานที่เขาเคยมีมาคือเขาทำงานจริงจริงจังลงมือทำ ถ้าสมมุติท่านได้ได้ฟังนะครับก็คือผมอยากให้แก้ปัญหาไม่ไม่ใช่เฉพาะชุมนี้ครับทั่วกทมก็คืออยากให้ให้เป็นมาตรฐานเหมือนกันหมดเลยสั่งมาเลยว่าตรงชุมนี้ให้เหมือนกันทำให้เหมือนกันคือทุกอย่างให้แก้ปัญหาไปทีละอย่างก็ได้ครับเรื่องที่หนึ่งไปก่อนแล้วเรื่องสองสามอะไรคือบางทีไม่อยากให้แบบว่ารับปากไปแล้วแต่ไม่รู้ว่ากี่เดือนกี่ปีถึงจะได้เอาอย่างยกตัวอย่างเรื่องถังขยะถ้าสมมติมีคนขอไปเงี้ยท่านบอกรอก่อนเดือนหน้าเดือนหน้าวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยระบุให้ชัดคือแก้ไปเป็นจุดๆก็ได้ครับ